อาการอะไรบ้างคะ ที่เป็นสัญญาณว่าถึงเวลาต้องไปบำบัดสารเสพติด
Substance Induced Psychosis คืออาการจิตเภทหรือความผิดปกติทางจิตที่เกิดจากการใช้สารเสพติดหรือแอลกอฮอล์ โดยทำให้ผู้ใช้เกิดอาการประสาทหลอน ได้ยินเสียงหรือเห็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง เชื่อในสิ่งที่ผิดจากความเป็นจริง เช่น เชื่อว่ามีคนจะทำร้ายตนเอง และบางครั้งอาจแสดงพฤติกรรมที่รุนแรงหรือประหลาด Substance Induced Mood Disorder คืออาการทางอารมณ์ที่เกิดจากการใช้สารเสพติดหรือแอลกอฮอล์ ซึ่งทำให้เกิดอารมณ์แปรปรวน เช่น ซึมเศร้า วิตกกังวล หรืออารมณ์แปรปรวนรุนแรง อาการถอนสาร Substance Withdrawal Symptoms อาการที่ควรระวัง 1. ด้านร่างกาย เหงื่อออกมาก คลื่นไส้ อาเจียน ปวดหัว ปวดกล้ามเนื้อ 2. ด้านจิตใจ อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย เครียด ซึมเศร้า อาการถอนสารอาจรุนแรงถึงขนาดขั้นที่ผู้ใช้ไม่สามารถหยุดได้ หากไม่ได้รับการช่วยเหลือ การติดสารเสพติดอาจทำให้สูญเสียการควบคุมตนเอง และมีพฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อตนเองและคนรอบข้าง 1. พฤติกรรมเสี่ยง เช่น การขับรถขณะมึนเมา หรือการใช้สารเสพติดโดยไม่ระมัดระวัง 2. ความสัมพันธ์ เกิดปัญหากับครอบครัว เพื่อน หรือที่ทำงาน 3. เกิดความรู้สึกผิดจากการกระทำซึ่งไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ การพยายามเลิกสารเสพติดด้วยตัวเองเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก เนื่องจากการเลิกสารเสพติดไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความตั้งใจ แต่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีภายในสมอง เมื่อพยายามหลายครั้งแล้วแต่ไม่สำเร็จก็ทำให้เกิดความท้อแท้ หรือหลังจากหยุดใช้สารได้ไม่นาน ก็อาจกลับไปใช้อีก แล้วใช้มากกว่าเดิมได้ ดังนั้นหากเริ่มมีอาการเหล่านี้ เช่น ความคิดผิดปกติ อาการประสาทหลอน หรืออารมณ์แปรปรวนรุนแรง รวมถึงอาการถอนสารที่เริ่มรบกวนทั้งร่างกายและจิตใจ หรือควบคุมพฤติกรรมตนเองไม่ได้ จนส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน นั่นแปลว่าถึงเวลาที่ควรรีบปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ และเข้ารับการบำบัดรักษาโดยด่วน